ปิดตาจัมโบ้2หลวงปู่โต๊ะนะครับ วันนี้มีจัดส่งให้ลูกค้า3องค์นะครับ ลุ้น2องค์นะครับ แล้วก็ ปิดอีก1องค์นะครับ อันนี้เป็นฝังตะกรุดนะครับ จัดส่งวันนี้นะครับ วันที่4มีนานะครับ ก็ถ้าเลยวันที่10ไปนะครับเลยวันที่8ไปก็ไม่มีแล้วนะ นี้ฝังตะกรุดทองคำนะกำไลนะ กำไลทองคำนะ นะปิดไปนะ3องค์นะ แต่ว่ายังมีอีกองค์หนึ่งนะครับ กำไลทองคำเนื้อนี้ยังมีอีก1องค์นะครับ แต่อันนี้ลูกค้าปิดไปแล้วนะองค์ละ 1,000 บาทนะครับ แต่แบบลุ้นนี่ลุ้นละ150นะครับก็ไปลุ้นเอานะครับ ว่า จะได้อะไรนะครับแต่ถ้าได้เป็นกำไลฝังทองคำก็คุ้มนะครับหรือเป็นกำไลเงินนะขอเป็นตะกรุดก็คุ้มแล้วนะครับ นะลุ้นธรรมดาก็คุ้มนะครับ เอาไปบูชานะครับหน้ารถหรือว่า บนหิ้งพระนะครับ ปิดตาจัมโบ้2หลวงปู่โต๊ะนะครับ มีค่าส่งนะครับ30 บาทเท่านั้นนะ จัดส่ง3องค์นะครับยังเหลืออยู่นะครับเหลืออยู่อีกเยอะนะครับ